ป้าแจ่ม หญิงวัย 50 ปลายๆ ผิวกล้านแดด ผมประปรายสีดอกเลา เดินตรวจแปลงผักสลัดด้วยรอยยิ้มกว้าง ดวงตาเป็นประกายบ่งบอกถึงความสุขที่แท้จริง ภาพตรงหน้าช่างแตกต่างจากเมื่อ 10 ปีก่อนลิบลับ วันที่ชีวิตของป้าแจ่มราวกับถูกพายุโหมกระหน่ำหนี้สินท่วมหัว ไร่นาที่เคยเป็นสมบัติชิ้นเดียวในชีวิต ตอนนั้นมืดแปดด้านจริง ๆ นะลูกเอ๋ย ป้าแจ่มถอนหายใจเบาๆ เมื่อนึกถึงอดีตอันขมขื่น ทำนามาทั้งชีวิต แต่ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอกิน แถมยังต้องเจอกับภัยแล้งราคาข้าวก็ตกต่ำ บางปีแทบจะไม่ได้อะไรเลย แถมยังต้องกู้หนี้ยืมสินเขามาลงทุนอีก กลายเป็นดินพอกหางหมูไปเรื่อยๆ ป้าแจ่มเล่าว่า จุดเริ่มต้นของความยากลำบากมาจากความเชื่อมั่นในวิถีเดิมๆ การทำนาแบบที่พ่อแม่เคยทำมา โดยไม่เคยคิดที่จะปรับเปลี่ยนหรือหาความรู้เพิ่มเติม จนกระทั่งวันหนึ่ง ที่เธอได้ยินเพื่อนบ้านคุยกัน เรื่องการปลูกผักสลัดขายส่งร้านอาหารในเมือง ตอนแรกก็ไม่สนใจหรอก คิดว่ามันยากเกินไป เราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนป้าแจ่มหัวเราะเบาๆ แต่พอคิดถึงหนี้สินที่พอกพูนขึ้นทุกวัน ก็เลยลองเสี่ยงดูสักตั้ง การเริ่มต้นปลูกผักสลัดของป้าแจ่มไม่ใช่เรื่องง่าย เธอไม่มีความรู้ ไม่มีประสบการณ์ และเงินทุนก็แทบจะไม่มีเลย แต่ด้วยความมุ่งมั่นและแรงใจจากครอบครัว ป้าแจ่มจึงตัดสินใจเข้าร่วมอบรมการปลูกผักปลอดสารพิษ กับหน่วยงานของรัฐ ครูบาอาจารย์สอนดีมาก สอนตั้งแต่การเตรียมดิน การเพาะกล้า การให้น้ำ การใส่ปุ๋ย ไปจนถึงการเก็บเกี่ยวและการตลาด ป้าแจ่มเล่าอย่างตื่นเต้น ตอนนั้นรู้สึกเหมือนได้เปิดโลกใบใหม่ เราไม่เคยรู้เลยว่าการปลูกผักมันมีรายละเอียดเยอะขนาดนี้ หลังจากอบรมเสร็จป้าแจ่มเริ่มลงมือปลูกผักสลัดในพื้นที่เล็กๆ เพียงไม่กี่แปลง โดยเลือกปลูกผักที่ตลาดมีความต้องการสูง เช่น Green Oak Red Oak และ Cos Romaine ช่วงแรก ๆ ก็เจอปัญหาเยอะแยะไปหมด ผักไม่งอกบ้าง โดนแมลงกินบ้าง เป็นโรคบ้างป้าแจ่มส่ายหน้า แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ คอยปรึกษาครูบาอาจารย์ คอยหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ จนเริ่มจับทางได้ สิ่งที่ป้าแจ่มให้ความสำคัญมากที่สุด คือการปลูกผักแบบปลอดสารพิษ เธอไม่ใช้ยาฆ่าแมลงหรือสารเคมีใด ๆ ทั้งสิ้น แต่ใช้วิธีการป้องกันและกำจัดแมลงแบบธรรมชาติ เช่น การใช้สมุนไพรไล่แมลง การทำกับดักแมลง และการปลูกพืชสมุนไพรแซมในแปลงผัก เราอยากให้ลูกค้าได้กินผักที่ปลอดภัยและมีคุณภาพ ป้าแจ่มกล่าวอย่างหนักแน่น เราไม่อยากให้ใครต้องเจ็บป่วยจากการกินผักที่มีสารเคมีตกค้าง ด้วยความใส่ใจและความมุ่งมั่น ป้าแจ่มสามารถผลิตผักสลัดที่มีคุณภาพและปลอดภัยทำให้เป็นที่ต้องการของตลาดอย่างรวดเร็ว เธอเริ่มขยายพื้นที่ปลูก และเพิ่มปริมาณผลผลิต จนสามารถส่งผักสลัดให้ร้านอาหารหลายแห่งในเมืองเชียงใหม่ ตอนแรก ๆ ก็ส่งให้แค่ร้านอาหารเล็ก ๆ ในละแวกบ้านป้าแจ่มเล่า แต่พอร้านอาหารเหล่านั้นเริ่มบอกต่อๆกันไป ก็มีร้านอาหารอื่น ๆ ติดต่อเข้ามามากขึ้นเรื่อย ๆ จนเราต้องขยายพื้นที่ปลูกเพิ่ม ปัจจุบัน ฟาร์มผักสลัดของป้าแจ่มกลายเป็นแหล่งผลิตผักสลัดปลอดสารพิษที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ เธอมีลูกค้าประจำมากมาย ทั้งร้านอาหาร โรงแรม และซูเปอร์มาร์เก็ต รายได้จากการปลูกผักสลัดมันดีกว่าทำนาเยอะมากป้าแจ่มยิ้มอย่างภาคภูมิใจ เราสามารถปลดหนี้สินได้หมด แถมยังมีเงินเก็บเหลืออีกด้วย นอกจากรายได้ที่เพิ่มขึ้นแล้ว ป้าแจ่มยังมีความสุขที่ได้ทำงานที่เธอรัก ได้อยู่กับครอบครัว และได้ทำประโยชน์ให้กับสังคม เรามีความสุขที่ได้เห็นลูกค้าของเรากินผักที่ปลอดภัยและมีคุณภาพป้าแจ่มกล่าว เรามีความสุขที่ได้สร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน และเรามีความสุขที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ความสำเร็จของป้าแจ่มไม่ได้มาจากการโชคช่วย แต่มาจากการทำงานหนัก ความมุ่งมั่น และการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค เธอเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าเกษตรกรไทยสามารถประสบความสำเร็จได้ หากมีความตั้งใจที่จะเรียนรู้และปรับตัว เคล็ดลับความสำเร็จของเราก็คือการไม่หยุดที่จะเรียนรู้ป้าแจ่มกล่าว เราต้องคอยติดตามข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆ อยู่เสมอ และต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานของเราให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ป้าแจ่มยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการรวมกลุ่มกันของเกษตรกร เพื่อสร้างความเข้มแข็งและอำนาจต่อรองในตลาด ถ้าเกษตรกรรวมกลุ่มกันได้ เราจะสามารถต่อรองราคากับพ่อค้าคนกลางได้ป้าแจ่มกล่าว เราจะสามารถวางแผนการผลิตร่วมกันได้ และเราจะสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามยากลำบาก เรื่องราวของป้าแจ่มเป็นแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรหลายๆ คนที่กำลังเผชิญกับปัญหาและความท้าทาย เธอเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า เกษตรกรไทยสามารถสู้แล้วรวยได้ หากมีความมุ่งมั่น ตั้งใจ และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค คำพูดสุดท้ายของป้าแจ่มก่อนที่เราจะจากลากันไป คือคำแนะนำที่จริงใจจากใจของเกษตรกรที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมานักต่อนัก อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ และอย่ากลัวที่จะล้มเหลวป้าแจ่มกล่าว เพราะทุกๆความผิดพลาด คือบทเรียนที่เราต้องเรียนรู้ และทุกๆความสำเร็จคือรางวัลที่เราคู่ควรรับ
จากเรื่องราวของป้าแจ่ม เราได้เห็นถึงพลังแห่งความมุ่งมั่น และการปรับตัวของเกษตรกรไทย แม้ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แต่ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง ก็สามารถพลิกชีวิตจากหนี้สินสู่ความสำเร็จได้อย่างน่าประทับใจ เมื่อเราได้รู้เรื่องนี้แล้ว ในตอนถัดไป เราจะไปเจาะลึกถึงเทคนิคการตลาดออนไลน์สำหรับเกษตรกร เพื่อเพิ่มช่องทางการขาย และขยายฐานลูกค้าให้กว้างยิ่งขึ้น